สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าเป็นไงคะงานบอลปีนี้ มีอะไรใหม่ๆ
ตื่นเต้นฮะ ตื่นเต้นอย่างอย่างธีมงานเลยฮะ New Energy ครับปีนี้ก็จะได้แบบว่าเห็นหลาย ๆ Energy ในรูปแบบใหม่ของงานแฟนงานบอลช่องสามครับ
ยังไงยังไง energy ใหม่ๆสำหรับเก้ามันยังไงบ้าง
New Energy ใหม่สำหรับผมแล้ว ปีนี้ผมก็ จะฟิตมากขึ้นครับผม แล้วก็มีกัปตันทีมใหม่อย่างพี่โป๊ปครับ
อ่า ความหวังหมู่บ้านอยู่นะ
ความหวังหมู่บ้านแน่นอนนะครับ เพราะว่าบอกเลยว่าพี่โป๊ปเนี่ยเตะบอลเก่งมากๆ แล้วสีฟ้าของผมปีนี้เนี่ย บอกเลยว่าได้ตัวดีๆ มาเยอะมาก ทีมโค้ชก็เก่งมาก
ถามเลยว่าเพื่อนๆในทีมถูกใจไหม
ๆ อะไรนะ
เพื่อนๆในทีมถูกใจไหม
ถูกใจครับถูกใจครับว่าเป็นคนที่แบบว่าอยากเตะอยากเตะด้วยมานานแล้ว
อยากเตะอะไร
อยากเตะบอลด้วยมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงก็ เอาจริงก็เป็นแบบว่าผมชอบแบบว่าได้ได้เพื่อนร่วมทีมใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยทุกปีมันมันรู้สึกว่าสนุกสนาน เราเราหลาย ๆ คนเราได้เตะด้วยกันมาบ่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราอยากรู้จักกับคนใหม่ ๆ บ้างเผื่อเราจะมีอะไรที่คล้ายกันแล้วแบบว่า ชวนกันไปหากิจกรรมอะไรทำกันบ้าง
อ่ะที่บอกว่าดีใจสุดๆเลยที่ได้ร่วมงานกับร่วมทีมกับคนนี้คือใคร
ตอนนี้เหรอฮะตอนนี้ตอนนี้ยกให้เจ้าสมิธเลย เพราะว่าเจ้าสมิธเนี่ย เจ้าสมิธเนี่ยอยากเราจะเราชวนกันเวลาเราเจอกันตามช่อง หรือว่าตามงานต่างๆเนี่ยเราจะชวนกันเตะบอลคุยกันเรื่องบอลด้วยตลอดอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบว่าเฮ้ยครั้งเนี้ยเนี่ยมันเป็นการครั้งแรกที่เราได้มาซ้อมบอลด้วยกันจริงจังที่ไม่ไม่ใช่ว่าแบบว่าเจอกันพี่ก้าวเตะบอลกันแล้วไม่ไม่แล้วแบบว่าไม่เจอกันสักทีอะไรเงี้ยนี่จะเป็นครั้งแรกที่ได้ซ้อมบอลด้วยกัน แล้วก็น้องไมกี้ด้วย น้องไมกี้เนี่ย ผมรู้สึกผิดกับน้องมากปีที่แล้วเนี่ย ผมลืมเอารองเท้าไปให้น้อง
เท้ากัด
ใช่
รองเท้ากัด
ใช่แล้วน้องต้องไปเอารองเท้าใครไม่รู้มาใส่แล้วน้องโดนรองเท้ากัดด้วย ผมรู้สึกผิดมากๆเลยอะ
ไมกี้บอกว่าปีนี้เขาดีใจที่เขาได้อยู่กับพี่ก้าวเพราะว่าเขาจะได้ยืมรองเท้าพี่ก้าวแล้วใช้ล็อกเกอร์เดียวกัน
ใช่ฮะ เพราะว่า ผมรู้สึกผิดจริงๆนะปีที่แล้วอ่ะพี่ต้องเห็นสายตาน้องตอนที่แบบน้องเดินมาหาผมน้องตาใสมากเอ้ยน้องถามผมพี่เก้า เอามาไหม แล้วผมทำตาใสใส่น้องอ่ะแล้วในหัวผมตอนนั้นไม่มีไม่มีว่าผมคุยกับน้องหลายรอบมากว่าผมจะเอามาให้ แล้วพอวันแข่งจริง ผมแบบลืมไปเลยอ่ะ ก็ก็ ปีนี้พี่ขอโทษนะถ้าปีนี้เนี่ยถ้ารองเท้าที่พี่เตรียมมาให้มันใส่ไม่ได้พี่จะไปซื้อมาให้ เพราะว่ารู้สึกผิดจริงๆฮะ
นี่คือคำสัญญาจากพี่ก้าวนพเก้านะคะ
ครับผม ครับ
ไมกี้รอได้เลยรองเท้าจากพี่ก้าว
ฮะ
เอาแล้วอย่างพี่ก้าวปีนี้อยู่ตำแหน่งไหนคะกองหน้ากองกลาง
ได้วางแผนไว้หรือยัง
ส่วนใหญ่ผมจะมีโอกาสได้แบบว่าได้เล่นหน้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมก็ส่วนใหญ่ผมเป็นคนชอบเล่นกลางเล่นแบ็คอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบว่าพอมารวมทีมกันจริงๆเงี้ยแบบว่า พวกพี่ๆเขาจะเป็นคนที่แบบว่าเล่นกลางได้แบบว่าเก่งนิ่งอะไรเงี้ยก็ต้องแบบว่า แบ่งแบ่งแบ่งกันเล่นฮะแบ่งกันเล่น
ว่าจะขึ้นสักกี่นาทีดีคะ
ปีนี้ขอสักครึ่งหนึ่งนะถ้ามีโอกาส
ครึ่งไป
ครึ่งนาที ครึ่งแมตช์
ครึ่งเกมฮะสี่สิบห้านาที
เราคิดว่าทีมเราวันนี้จะ
ถ้าไม่ต้องเปลี่ยนตัวแบบว่าไปวิ่งเต้นอะไรเงี้ยนะ อาจจะได้เห็น
สักกี่ลูกดีเพื่อนของเราปีนี้
ในเกมหนึ่งลูกจุดโทษหนึ่งลูกครับ เหมือนเดิม เพราะว่าปีที่แล้วในเกมก็ไม่ได้สักลูก จุดโทษก็ยิงไม่ได้สักลูก
ปีนี้เราต้องแก้มือละแก้มือ
ครับผม แต่ผมไม่ได้ซีเรียสเลยฮะสนุกสนานครับ
นอกจากนี้เราก็มีโชว์ด้วยไหมคะ มีโชว์มี
แอบถามพี่ๆแล้วครับว่าโชว์ปีนี้เนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นจากปีก็ผมขอว่าขอให้โชว์ทุกการโชว์ลายเต้นทุกการเต้นเพลงทุกเพลงใจดีกับผมด้วย ถ้ามันโหดร้ายเกินไปหรือมันจังหวะมันยากเกินไปสำหรับผมเนี่ย ผมก็จะไม่มีความสุขกับการซ้อมเลย ฝากด้วยครับ
เออก้าวเอาชนะมันมาได้แล้วนะการเต้นการร้องเนี่ยแฟนมีที่ผ่านมาใช่ไหมล่ะ
ผมตั้งใจไงฮะ ครับผมอย่างที่บอกนะผมตั้งใจ
แล้ว skill เราก็มีมากขึ้นด้วยไง
ใช่ทุกๆปีครับ
มัน cheer up ยังไงมัน cheer up ยังไงถ้าเราไม่มั่นใจมันจะมีใครมา cheer up เราให้เรามั่นใจได้อะ
ผมก็แค่แกล้งบ้าแล้วก็ไม่ไปซ้อมไปเลย จริง
อยากบ้าไปเลย
ๆล้อเล่นนะล้อเล่นผมก็ตั้งใจครับเพราะว่าอยากอยากให้พี่ๆน้องแฟนผมเห็นเพราะว่าเรื่องเต้นเรื่องการร้องอะไรเงี้ยกับแฟนๆผมเนี่ย เป็นอะไรที่แฟนๆผมเรียกร้องมาตลอดแล้วก็รอผมมาตลอดอะไรเงี้ยเวลามีโอกาสที่ได้โชว์อะไรเงี้ยผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยโชว์อะไรแบบนี้เลยไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ต่างๆหรืออะไรเงี้ยก็จะบอกว่าโชว์แต่งานใหญ่งานใหญ่อะไรเงี้ยพอมีโอกาสได้โชว์ผมก็จะทำเต็มที่ตลอดฮะ
แฟนๆภาคภูมิใจในตัวพี่เก้าขึ้นมาไหมคะตอนนี้
ก็ทุกครั้งแหละเขาก็บอกว่า
เอาสิเอาสิ
ทุกๆครั้งแหละผมก็เห็นแซวกันใหญ่ ไม่รู้ว่าแซวเพราะว่าผมโชว์ดีเกินอะไรเงี้ยแหละเขาก็แบบว่าไม่กล้าชมหรือเปล่าก็เลยแซวแทน
มีมีไหมที่บอกว่าดีใจที่พี่เก้าสนิทกับร่างกายของตัวเองแล้วนะคะ
ค่อยๆสนิทครับ
เออ
ยังไม่ถึงมาก
ตอนนี้สนิทกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้สนิท
ถ้าเต็มร้อยผมอาจจะให้สัก สักสี่สิบแล้วกัน
โอ้ยเก่ง
ค่อยๆเก็บฮะ
เป้าหมายเรากี่เปอร์เซ็นต์ดี
เป้าหมายผมเหรอ ถ้ามันเต้นเป๊ะเกินไปมันมันไม่น่าลุ้นอ่ะ อืมจริงๆ ทุกวันนี้ที่แบบว่าเวลาผมมีเต้นแล้วแบบว่าทุกคนดูสนุก เอาใจช่วยเชียร์เพราะว่ามันเขาคาดเดาอะไรไม่ได้จากตัวผมเลย จริงๆมันเลยทำให้ทุกๆโชว์ของผมเนี่ยเป็นที่จับตา จับ
จับตามองจากแฟนๆอ่ะ
จับตามอง จริงๆครับ
เออเอาปีนี้เราก็มารอลุ้นกันนะคะ
ปีนี้ลองดูครับ
อ่าฝากฝากหน่อยค่ะฝาก
ฝากหน่อยฝากหน่อยวันนี้อ่ะ
ก็ฝากงานบอลของพวกเรานักแสดงช่องสามด้วยนะก็อย่างที่บอกหลายๆปีว่าปีนี้เป็นปี New Energy เราก็จะมีโชว์ใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆมาโชว์ให้ผู้คนได้ดูแล้วก็อยากจะฝากด้วยบอกว่าน้องๆทุกคนเนี่ยนักแสดงทุกคนตั้งใจกับโชว์นี้มากๆตั้งใจกับการซ้อมโชว์ตั้งใจกับการเตะบอลตั้งใจกับการซ้อมเพื่อให้บรรยากาศในสนามมันดูสนุกที่สุดสำหรับแฟนๆนะก็ฝากด้วยครับเราก็จะมีแบบว่าตั๋วมาแจกทุกๆปีไม่ว่าจะเป็นแบบว่าในรูปแบบของรายการ ในรูปแบบของแจกตามอีเวนต์ต่างๆอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับ ครับ